สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่ะมาพบกับอ่ะ ผักบุ้งผักบุ้งจะบอกแนวทางงวดแรก อ่าตัวนี้เนาะเฮาบ่สนับสนุนในการอ่าเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะจ๊ะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะโปรดพิจารณาในการรับชม ในการรับฟังพิจารณาในการ ไตร่ตรองนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า บ่มีไผรู้ว่ามันจะออกตัวใดมาตัวใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องค่อยๆพิจารณาเบิ่งมักก็ซื้อ บ่มักก็ผ่านปล่อยผ่านไปค่ะไผบ่มักเลื่อนผ่านเด้อค่ะอ่าผู้ใดนู่นนี่นั่นก็คือบ่ต้องอ่าบ่ต้องเบิ่งแนวทางตรงนี้เนาะผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปถ้ามักก็ติดตามกันมา อ่าตัวนี้เนาะเราจะมาบอก บอกเรื่องดีๆเคล็ดลับดีๆก็คืออ่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ตารางทักษะ อ่าแค่แค่ อ่าผักบุ้งนี่ทุกงวดผักบุ้งจะทำบุญ อ่าเฮาสิสะสมแต่ละงวดถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธา อ่า สิ ทำบุญนำ อ่าเดี๋ยวสิขึ้นไอ ไอ ดี ไลน์ ให้อ่าทาง เอฟ ซี เนี่ยส่งสลิปมาเดี๋ยวทางผักบุ้งก็จะมีตารางทักษะตารางแก้จนสามารถเบิ่งได้ทั้งปีนะคะเบิ่งได้ทั้งปีจับคู่ได้ทั้งปีบ่มีเน่าบ่มีบูดเด้อค่ะตัวนี้ อ่าได้ตามศรัทธาเลยค่ะ อ่า เอฟ ซี ท่านใดอัน จะโอนตามศรัทธาแนบสลิปมาผักบุ้งบ่มีว่าอ่าเท่านั้นเท่านี้หรืออยากให้เป็นสินน้ำใจ น้ำใจในการบอกแนวทางสิได้คือกันเด้อค่ะผักบุ้งก็สิส่งให้เลยตารางทักษะเบิ่งได้ทั้งปีนะคะเบิ่งได้ตลอดเลยเพียงแค่ส่งสลิปการโอนเงินการทำบุญแจ้งมาได้เลยค่ะทำบุญเท่าใดเท่าใดได้หมดค่ะ เพียงแค่ขอให้ทาง เอฟ ซี ทำบุญหรือติดตามน้องผักบุ้งคนนี้นะคะ อาจะบอกแนวทาง ตัวนี้จะอ่าผักบุ้งจะมีแนวทางอยู่สามแนวทางก็คือหนึ่งจะเป็นสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็ชุดปลดหนี้ชุดปลดหนี้เดี๋ยวเอาให้อีกอันทางไลน์ เพียงแค่รวมทำบุญนะคะตัวนี้คือไผบ่มักปล่อยผ่านไผสนใจ แอด ไอ ดี ไลน์ผักบุ้งมาเลยเดี๋ยวผักบุ้งส่งตารางให้ฟรีๆค่ะ เพียงแค่ทำบุญกับผักบุ้งกับพ่อเนาะ มักกะติดตามบ่มักกะแค่ปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอ่าเลขจะออกตัวใดมาตัวใดแค่แค่แนวทางเท่านั้น อ่ะเฮามาเบิ่งสูตรที่หนึ่งกัน อ่ะสูตรที่หนึ่งตัวนี้ นี่เลยค่ะ สูตรที่หนึ่งตัดเหรียญมาบนมาล่างแน่นอนตัวหนึ่งสูตรที่หนึ่ง ซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง นี่เลยค่ะ เด่นเด่นหาเด่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ซ้ายวิ่งเน้นไปเลยค่ะอันนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะเด่นหาเด่นหนึ่งอ่าเลขก็จะมาตัวนี้จะมีทั้งสิบสองคู่แต่ว่าที่วงเงินใหญ่คือเลขหวยจะออกก็อ่าวันอาทิตย์ ทางผักบุ้งนี่มักมักอ่า เป่าคิดว่าอาจจะมาเป่าหรือ มาพ่อแม่ลูกอะแบบ อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองหรือแบบแบบมาคู่แบบประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่ง ก็จะมีอยู่เน้นหลักห้าแล้วก็หลักหนึ่งนะคะสิบสองคู่ ตัวนี้สิบสองคู่ ไผมักกะเล่นไผบ่มักกะแค่ปล่อยผ่านนะคะ ตัวนี้เนาะ เฮาก็มาเบิ่งกัน อันนี้เฮาก็แค่ เอ่อ ตัวนี้คือ สายเด่น เด่น ก็จะมีเลขอยู่สิบสองคู่เนาะ ก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งห้า เจ็ดห้า แปดห้า สามห้า สี่ห้าเก้าห้า วงกลมแดงๆก็จะเป็นสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งอันนี้คือรอผลนะคะ เอิมแบบว่าประมาณว่าแบบ มีมี เอฟ ซี เอฟ ซี ทางบ้านอะ อ่าแบบว่าคือบ่แบบ เปิดอ่าคือบ่บอกทาง YouTube ให้คนอื่นเบิ่งแหน่เพราะว่า อ่า แบบบอกแนวทางเนี่ย ซ้อนออกออกซ้อนกันอะสองงวดสองงวดติดแล้วค่ะสองงวดติดเนาะ เอ่อ งวดแรกก็จะเป็นอืมบอก แค่สองคู่นะคะ อ่าก่อนหน้านี้คือบอกแค่สองคู่ก็คืออ่ามัก อ่าเก้าหนึ่งหกหนึ่งออกมาเก้าหนึ่งคือหนึ่งกันยาหกหกเนาะแล้ววันนี้ก็ได้อยู่ค่ะได้มานิดหนึ่งอยู่นะคะได้สลากกินแบ่งมาอยู่ค่ะแล้วก็อ่างวดวันที่สิบหกกันยานะคะออกหกหนึ่งกะฟันนะคะ ทางผักบุ้งนี่ฟันก็คือออกเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสองกับหกหนึ่ง เก็บแตกเก็บแตกเก็บแตกสามตัวค่ะ เอฟ ซี เอ่อออกมาแปดหนึ่งสองกับหกหนึ่งเข่าหนึ่งสองค่ะเฮามาลองกันว่า ให้สูตรแบบนี้ไปสิเป็นแนวใดเนาะเออ ฝากด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี ที่แบบอยากร่วมทำบุญ อ่าอยากร่วมทำบุญหรือให้กำลังใจทางผักบุ้ง สามารถแอดไลน์ทักไลน์มาได้นะคะผักบุ้งจะมีตารางทักษะ ตารางทักษะตารางแก้จน ให้ส่งให้ฟรีๆเลยค่ะตัวนี้จะเป็นตารางให้เฮาจับคู่ได้ทั้ง ได้ทั้งปีได้ตลอดเลยค่ะบ่บ่บูดบ่เน่าเนาะตัวนี้สามารถให้ ทาง F เอฟ ซี ได้เนาะค่ะ อ่าแนวทางตัวนี้เราก็บ่รู้เนาะ ว่า จะออกจะออกตัวใด มาตัวใดเราแค่บอกแนวทาง ถ้าคน บ่มัก นู่นนี่นั่นโน่นนี่นี่เราก็แค่ปล่อยผ่าน บ่บ่ต้องเบิ่งค่ะ เลื่อนผ่านไปเลยบ่ได้บ่เป็นหยังบ่มีไผว่า ถ้าผู้ใดมักอยากตามน้อง อยากตามน้อง ลองเบิ่งว่าจะเข้าบ่เข้าบ่เข้าจั่งซี้เราก็สามารถได้ เดี๋ยวอ่าคลิปหน้าจะมาบอกอ่า สูตรที่สองเนาะ สูตรสองเดี๋ยวเอาสูตรนี้ไปซื้อไปซื้ออ่าฉลากกินแบ่งก่อน ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะ เที่ยมักแต่ตัวนี้ก็ คือคือเด่นคือเด่นก่อนสูตรที่หนึ่งสายสายวิ่งสายหยังเนาะเด่นห้าเด่นหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งก่อนมันจะมาอ่าที่ไหนมาบนมาล่างชุดปลดนี้เดี๋ยวอ่าชุดปลดนี้เดี๋ยวมาอีกมาอีกรอบหนึ่ง มาอีกรอบหนึ่งเนาะเราเอาเอาสูตรที่หนึ่งไปก่อน แต่ว่า แต่ว่า คิดว่ามันจะออกเป่า คิดว่าจะออกเป่า บ่เป่าก็มามาเลขสองตัว คิดว่ามาเลขสองตัว หนึ่งตุลา นี่เลย ลองเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ